Honda City อาการ เปิดแอร์เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 พัดลมไม่หมุน เปิดเบอร์ 4 พัดลมหมุนปกติแต่ไม่เย็น โอเคมาเช็คตัวนี้ดูนะครับ จะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมถอดมามันจะเป็นน็อต2ตัวนะครับนี่ที่นิ้ว ถอดน็อต ออกมา เนี่ยจะเห็นตัวแบบนี้ ถอดฝาหลัง ออก อันนี้ผมถอดไว้แล้วนะมันจะมีกิ๊บล็อก เป็นเหล็กคาอยู่ด้านหลัง ถอดออกมา เนี่ยสายที่ไม่เย็น เนี่ยไอ้หน้าสัมผัส เหมือนพัดลมเสียหรือว่าพัดลมฝืดนะครับ พอพัดลมฝืดมันไม่หมุนมันจะทำให้ เหล็กตัวนี้ที่บัดกรีไว้ร้อน พอเหล็กนี่ร้อนตะกั่วละลายมันก็ดีดออก ทำให้ เบอร์ 4ทำงานอย่างเดียวนะครับก่อนจะบัดกรีครับต้องดูขดลวดด้วยนะครับว่าขาดหรือเปล่า ถ้าขดลวดไม่ขาดบัดกรีกลับไปแล้วถ้าเช็คพัดลมจะพัดลมปกติ ก็ใส่กลับไปใช้งานได้เลยครับ ขั้นตอนการบัดกรีนะครับ สาเหตุเบอร์ 1 เบอร์ 2 พัดลมไม่ทำงาน ทำงานเฉพาะเบอร์ 4นะครับเนี่ย อาจจะเกิด blower เสีย blower ฝืดนะครับทำให้ ตอนนี้อีกตัวร้อนนะครับ ทำให้ ร้อนและตะกั่วละลายกระเด้งกลับมานะครับ วิธีขั้นตอนการทำเราต้องบัดกรี เหล็กตัวนี้นะครับให้ติดกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ละลาย ให้ตะกั่วไปติดอยู่ตัวด้านใต้นะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตะกั่วติดเรียบร้อยแล้ว ใบมีด มากด คีมมากดลงไปนะครับ พอกดลงไปแล้วเราก็ละลายตะกั่ว ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับตรงนี้ ต้องหาช่อง เอาน้ำยาประสาท ลองหาช่องนะครับ มันก็ละลายตัวบนให้ตะกั่วมัน หยดลงไปด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ใช้คีม แล้วก็กดลงไป ดัดขาหน่อย หัวเล้งร้อน ตัวนี้หัวเล้งมันจะร้อนไม่พอนะร้อนไม่มาก ทำให้ติดยากหน่อย หาช่อง นี่ครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการประกอบ ถึงขั้นตอนวันการประกอบนะครับ เราจะสังเกตขานะครับ มันจะไม่เท่ากัน ด้านนี้จะกว้างกว่า ด้านนี้จะแคบกว่า เราจะมาดูมุมด้านนี้กว้างกว่าก็หัน ทางว่านกว่าเขาเข้าหานะครับ แล้วประกบลงไป สองด้าน พอประกบเสร็จนะครับ ให้เอาไขควง ปากแบน เสียบ แล้วอ้า เสียบ ลงในช่อง แล้วอ้า ทุกช่องนะครับทำเหมือนกันทุกช่อง เสียบแล้วอ้าออก เสียบแล้วอ้าออก เราก็จะดูขาเสียบ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ ไปเสียบ เปิดพัดลมดูก่อนนะว่าใช้ได้หรือเปล่าพอใช้ได้แล้วก็ เอา ใส่กลับไปในรถใช้งานได้เลยครับ จากที่เราบัดกรีเสร็จนะครับ เสียบเข้าไปในปลั๊กก่อนนะไม่ต้องใส่เข้าไปในช่อง วางไว้ แล้วก็ปิดเก๊กดูก่อนนะเปิดกุญแจออนนะครับ เปิดปกติ เบอร์1 2 3จะไม่หมุนนะครับ จะหมุนที่เบอร์4ตอนนี้นะครับ หลังจากบัดกรี หมุนเรียบร้อยแล้ว2 3 4นี่ครับเบอร์1โอเคครับ แต่ต้องเช็คพัดลมด้วยนะครับว่ามันฝืด หรือเปล่า ถ้าพัดลมฝืดควรจะเปลี่ยนพัดลมนะครับ ส่วนมาก 90% นะครับ ที่ตัวมีปัญหานะที่ตัวนั้นดีดตะกั่วหลุดมีปัญหานะครับ เกิดจากพัดลมฝืดนะครับ ฝืด ลากมันลากไม่ไหวนะครับทำให้ ตัวนั้นร้อนแล้วตะกั่วละลายนะครับ ส่วนมากถ้าซ่อมบัดกรีตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมสอนไปแล้วนะครับ จะเปลี่ยน blower คู่ไปเลยนะครับ ซ่อมแล้วแล้วก็เปลี่ยน blower เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ จบปัญหาครับ